ไหนมาคะ
คืออยู่บ้านทำช่วยชาติ
เออ
ไม่ค่ะจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือมีละครที่จะต้องถ่ายแต่ว่าเหมือนกับว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเราก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่ได้ไปออกกองแล้วก็ยังไม่ได้มีซีรีส์แบบอะไรมา
อืม
on สักทีเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอีก1เดือนเดือนหน้าเนี่ยก็คือจะเริ่มถ่ายแล้วค่ะก็มีทั้งหมด3เรื่องเลยอันนี้คือเดี๋ยวได้เห็นกันในจอแน่นอนค่ะจริงๆก็รู้สึกว่าหายไปเหมือนกันนะคะแต่ว่าปันว่าเป็นทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเราเหมือนกับติดช่วงที่ทุกคนต้องอยู่บ้านกักตัวกันไปช่วงนึงก็เหมือนไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกไปทำงานมากอยู่แล้วอะค่ะช่วงหนึ่ง
เออ อืม เออ อืม เหงาไหมคะพอไม่ได้ออกมาทำงานปกติทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าเหงาไหมก็ นิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าได้พักผ่อนผ่อนคลายบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเรียนหนักแล้วก็ถ่ายละครมาตลอดยาวๆเลยค่ะช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าพักผ่อนไปครึ่งปีละกัน <laughs> พักนานมาก
อืม แต่พักนานมากเลยนะเป็นครั้งที่พักนานมากเลยไหม
นานที่สุดในชีวิตแล้วค่ะก่อนเกิดก็คือตอนนี้แหละค่ะ <laughs>
<laughs> หลายคนบอกว่าช่วงโควิดจะฟุ้งจะแบบมีกิจกรรมได้ทำอะไรเยอะเรามีไหม
เยอะเยอะมากค่ะก็คือเมื่อวานก็ไปเรียนทำขนมมาอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเรียนเต้น
เออ เออ อืม
วันก่อนก็แบบไปทำอาหารจนเปิดร้านอาหารไปได้ร้านหนึ่งแล้วมั้งค่ะช่วงนี้ <laughs>
เออ เออ เอออย่างร้านเลิศเราเองที่เราเปิดอะไรเงี้ยมันกระทบไหมช่วงโควิดที่ผ่านมา
ค่ะ โอ้โฮก็กระทบมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยก็คือเราโปรโมตเต็มที่เลยก็คือยอดก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพอติดโควิดปุ๊บก็เหมือนกับว่าต้องปิดร้านไปเลยเดือนหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับมีค่าเช่าที่ด้วยค่าพนักงานด้วยค่าอะไรด้วยหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาเปิด
ตอนนี้กลับมาเปิดแล้วค่ะก็ค่อยๆ operate ค่อยๆแบบว่ากลับมาฟื้นฟูอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปันก็เข้าใจนะว่ามันเป็นทุกคนมันไม่ใช่แค่เราค่ะ
อืมจริงๆ target ของร้านเราเองต้องเป็นแบบต่างชาติไหมหรือว่าเป็นลูกค้าคนไทย
ปันว่าก็ค่อนข้างต่างชาติประมาณหนึ่งอยู่นะคะแต่ว่าก็ต้องค่อยๆโปรโมตกันปันก็เข้าใจแหละธุรกิจมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเปิดอะมันไม่มีอะไรที่เปิดมาแล้วปึ้งจะสำเร็จเลยทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆไต่เต้าแล้วก็ต้องฮึดสู้ต่อไป
นอยไหมคะเพราะว่าเพิ่งเปิดมาแล้วตอนแรกดีแล้วอยู่ก็แบบต้องปิดต้องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โฮพี่ถามว่านอยไหมก็นอยค่ะแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้อะก็เราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่เราที่กระทบเนาะเขากระทบกันทั้งโลกบางคนคือแบบธุรกิจเจ๊งแบบอะไรกันไปเลยของเรายังแบบยังเปิดได้ก็คือแบบโชคดีมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืมอะอย่างพี่ใหม่ให้กำลังใจไงบ้าง
เออก็นางก็ยังก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะก็ยังอยู่ดีค่ะ
<laughs> เออ
ยังสบายดี <chuckles>
เออหลายๆคนก็บอกโอ้รูปก็ไม่ลงเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้ลงไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอะค่ะแต่ว่าจริงๆก็ควรจะลงเนาะที่ผ่านมาเพราะว่าก็ครบรอบไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะ
ใช่ไหม
ครบไปอีกรอบแล้ว
เออแต่ยังไม่ลง
<chuckles> ยังไม่ได้ถ่ายไม่มีรูปลง <chuckles> ค่ะ
เออเขาน้อยใจบ้างไหมคะไม่โปรโมตเขาเลย
ไม่น้อยเลยค่ะ ไม่น้อยเขาชอบอย่าลงรูปเขาเขาไม่ชอบ
เหรอ
เขาไม่ชอบออกสื่อค่ะ
เออ เออ อะไรคนก็มองถามเป็นเรื่องอนาคตแล้วแหละว่าจะแบบจะมีข่าวดีไหมเพราะอายุเขาก็เยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ พี่คะหนู23พี่
เขาไง
ก็เขา
<laughs>
แต่หนู23พี่ให้หนูแบบว่า enjoy ชีวิตก่อนนะคะ <laughs>
เออตัวเขาเองไม่ได้รีบเนาะ
ไม่ได้รีบค่ะผู้ชายเขาอยู่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะเขาแบบคงกระพันอยู่แล้วเนาะ
เออ อืม เอ <chuckles>
<laughs>
เออแต่ตัวเราเองก็ยังอยาก enjoy อยู่กับชีวิตวัยรุ่นอยู่
ค่ะก็ตอนนี้ก็ happy ดีค่ะอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ของเราก่อน
อืม
<chuckles>
แสดงว่าเรามองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอีกไกลเลย
ก็น่าจะอีกสักพักเลยนะคะใช่
อะไรแบบอ่ะผลงานตอนนี้ซีรีส์จะได้เห็นแล้ว
ที่บอกว่าจะถ่าย
ค่ะ ก็นี่เดี๋ยวอีกพูดได้ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็คือจะมีถ่ายเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องนางสาวขนมหวานค่ะก็เกี่ยวกับการทำขนมหวานเป็นเรื่องราวของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็เล่นคู่กับพี่คริส
อืม
ธีรวัฒน์นะคะ
อืม อืม
เรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ Club Friday ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นหนัง เป็นหนังค่ะหนังผี แล้วเดี๋ยวจะเริ่มใช่ปันปันกลับมาสู่วงการหนังผีแล้วค่ะ
หนังผี เออ
<chuckles> เดือน 11ก็จะเริ่มถ่ายกันค่ะ
เออ เออถือว่าถ้าอย่างนี้ก็คือปีหน้าน่าจะได้เห็นแบบผลงานเรา
ใช่ค่ะปีหน้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะมีผลงานต่อเรื่อยๆเลยค่ะหลังจากนี้
กลับมาแล้ว
หมดเวลาพักร้อนแล้วค่ะ
<laughs>
ถามไปนานกลัวแฟนๆจะลืมไหมคะว่าปันปันช่วงนี้เป็นช่วงเวลาการถ่ายนานที่สุด
<chuckles> <giggles> ก็ถามว่าลืมไหมก็อาจจะซาๆไปบ้างแต่ว่าก็คงไม่ลืมกันหรอกค่ะเพราะยังไงเราก็มี Social Media แบบคอยอัปเดตนู่นนี่อยู่แล้วค่ะ